เดี๋ยวไปรับ
Come on, come on. Can you bring me to hab, please?
What?
Bring me to the hab. Please, please, please.
Mark อะไร
อ่ะเดี๋ยวผมให้ command ไปส่งฮะ command เขาพูดไทยได้
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ shit bro ปีกได้ ไม่750ครับ อยู่พุ่มทิศ north ผมประมาณ ใช่ใช่ตรงนั้นเลยที่ command mark เดี๋ยวนะแค่
ขึ้นรถเลยนะ
โอเค
ไม่มีได้ยังไง
มันอยู่หลังรั้ว
แต่ผมว่าชาลีเจอแน่เลย
เฮฟวี่
ใช่
มันยิงแป้ง
โปรแกรมผมบอกมา
เอฟวี่เรายิงเป็น
<laughs> ไหนดูสิ
เนี่ย 100 เมตร ข้างหน้า เห็นไหม
เอ๊ะ
ยังพูดไม่ทันจบเลย มันยิงซะละ
<laughs>
น่ากลัวจังตรงนี้ คุณพี่แพทตายหนึ่งเลยหนึ่ง อยู่ในรูคูน้ำตัวหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
ในบ้านหน้าก็มี มันยิงออกจากบ้านหมาบ้านหมา
เดี๋ยวไปส่งแน่
คุณพี่แพทฝากยิงเจียวในป่าให้หน่อยนะเดี๋ยวผมเคลียร์ในเมืองให้
ได้ได้
เฮ้ยอะไร
เอ้ยมันยิงได้ไงวะ
เจียวตายเจียวตาย
โอ้นึกว่าฮอจะลง repair
ทีมเดียวกันยิงได้
อุ้ยชี่ตกใจ ตกใจเพื่อนปะโด
Oh, you too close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 .
สุดถนนไม่มีนะเมื่อกี้ผมดูไม่มีไม่มี
It far near to the friend.
อ๋อรถปั๊มเปิดนี่ว่ะรถปั๊มเปิดนี่ว่ะไม่ใช่ปั๊มปิดผมขอโทษ
ระเบิดอีกทีไม่ได้เหรอ ระเบิดอีกทีนึงได้
อ๋อปั๊มปิดด้วยโอเคครับ
เฮ้ย รถอะไรขับผ่านถนนเมื่อกี้
เจอแล้วผมเจอแล้วนี่ผม mark ไม่ได้ข้างหน้าเลย
ชาลีตายชาลีตาย
ซ้ายไปขวานี่
ชาลีตาย
1661 061ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยถ้าขึ้นไปได้ยิงเลย มองขวาไปนะมันวิ่งออกขวาซ้ายไปขวา เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ย
คุณวิทย์ในทุ่งข้างหน้ามีอีกนะ
อยู่หน้าผมเลย อยู่หน้าผมเลย
ไปไหนเรา ไปไหนเราวะ
ไม่รู้แรกป่ะนะ
ตายตายตาย
เอาเจอคน
สวย
สวย
เอ้า
น่าจะวางแรลลี่อยู่แถว
ผมตัวทีไม่ได้มองเมื่อกี้ผมนึกว่าคุณบิ๊กแบทได้ <laughs> มันก็เดินพ้นผมไปเฉย MG อยู่หน้าผมเลย
เมื่อกี้ผมถือระเบิด
เดี๋ยวพอยิง MG แป๊บนะ
เนี่ยถ้าขึ้นเนินนี้น่าจะเห็นหมดเลย แต่อยู่นานไม่ได้นะ
ชุบเลยดีกว่า คุณบิ๊กแบทขึ้นมาทิศ120
ได้ได้ได้
เดี๋ยวนะไม่ได้ละปืนคุณบิ๊กแบท คุณบิ๊กแบทต้องคานมาหลังผมนะถ้าผมชุบ
ได้ได้ได้
ผมเจอ
หิน114 115ที่เป็นแง่งขึ้นมามี
ไฟอะไรไม่รู้อ่ะ
MG นอนอยู่
เฮ้ยรถมาผมเลย
โอเค
ที่ผมหันหน้าไป แล้วก็มีไกลๆยิงมาจากพุ่มด้วย
เป็นรถล้อยางอ่ะ
MG นอนตรงหินนี่เลยเหรอ
ใช่หินหน้าเลยเนี่ยหินหน้านี้เลยครับ
ปลาสาม
แต่มันอยู่อีกฟากหนึ่งนะไม่ได้อยู่ฟากนี้
ชาร์จแม่ง
เดี๋ยวคุณบิ๊กแบทมันมีตรงไกลไกลยิงมาด้วย
ผมมาโดนเอจีเรา
ไกลๆตายไกลๆตาย
ใช่
ตายเบิ้ลตบสวย
ตายปะ
ไม่ได้ตายร้อง
ตัวไกลก็ตาย <laughs> คือบิ๊กแบทวิ่งใส่เลยวะแม่ง
สวยสวย
คุณบิ๊กแบทผมขอปลาเก๋าหน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
ผมขอกระเป๋าหน่อยครับ
เอาปะ
ไปข้างในเลยเหรอ่ะเข้าเลยเหรอ่ะ
เดี๋ยวขอโหลดอีกแป๊บนึงครับสักครู่
ไปดิ หกตายห่าหมดเลยนะ รถที่ผมมันยิงแตกก็
ข้างหน้าเรายังไม่เตะ
อ๋อในทุ่งในทุ่ง ตายหนึ่งแต่หาอีกตัวไม่เจอครับ
สวย โอ้ยศพกระเด็นออกมาเลย
ลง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 
อันนี้ระเบิดมันใช่ไหมคุณบิ๊กแบทมันแหละ
น่าจะระเบิดผมเอง ผมดันต่อนะ
ได้ครับได้
ไป
ตายตาย
โอเคฮะ คุณบิ๊กแบทจะพันแผลไหม หรือจะพันเองก่อน
ดันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต่อดันต่อดันต่อ
เลือดเหลือ 60%
โอเคโอเคเล่นได้เล่นได้
ลงมาว่ารันอีกคนนึงหน่อย
หน้าผมมี
เฮ้ยแม่งเข้ามา
คุณบิ๊กแบทในทุ่งในทุ่ง เดี๋ยวผมปาระเบิดไปคุณบิ๊กแบทดูนะ ใช่ใช่ระเบิดนั้นเลย
ลงมาว่ารัน ไม่เป็นไร
โอ้รันอยู่รันอยู่
โอเคขึ้นเลยกลับขึ้นเลย ผมดึงทัน ขึ้นเลย ขึ้นรถ
หลังหลังหลัง ตายตายตาย
สวย
ต่อกันนะ
เอาเลยฮะ
วางรีแพร์ได้นะ
ทำรีแพร์กันเถอะเก้า
เออทำ repair กลางถนนเลย
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ่ะ ไม่ได้ให้ป่วยเอานะ
何？
เฮ้ยคุณ
หลังบ้านเหรอไม่ต้องกลัว
มีประเด็น โอเค
มันจะยิงคุณแซนไปแต่มันลังเลจะเอา GL หรือเอาปืนธรรมดายิงมันจะควักไปควักมา <laughs> สุดท้ายไม่ได้ยิง
นี่ความลังเล ตายไปอีกละ
มันมีรถป้อมปิดอยู่ตรงนี้รถป้อมปิด รถป้อมปิดขับไปแล้วไม่รู้ที่ไหน
เฮ้ยมันมีบนหัวมีคนนะ ตายตายตาย ซ้ายมือรถป้อมปิดมารถป้อมปิดมา เอารถป้อมเปิดดีกว่าไม่ใช่ป้อมปิด ผ่านไปเป็นชั่วโมงเพิ่งได้ยิงกัน
ขอโทษมาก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  โดนไปหนึ่งข้อ เตรียมตัวรับแรงกระแทก เฮ้ยซีโฟ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ยขอโทษนึกว่ามันคุณบิ๊กแบท
เอ้ายังไม่เตะ กำลังจะยิงแทงเลย
เฮ้ย <laughs> ผมนึกว่ามันนี่มันตะคุ่มตะคุ่มในพุ่ม
ผมยิงเทสโฟถูกมั้งเนี่ย ได้ยิง
ผมยิงมันทิ้งเลยนะ
In their tongue, he is Dovahkiin.